นะคะดึงออกนะคะสองชั้นค่ะใส่กับข้าวใส่ข้าวใส่แกงใส่ข้าวใส่แกงใส่หมูใส่ไข่เจียวแล้วก็มีข้าวแยกค่ะต่างหากค่ะใครจะเอาเอาเลยค่ะลูกค้าค่ะ นะคะปินโตแยกค่ะปินโตแยกชั้นค่ะของซาริโอแท้ค่ะลิขสิทธิ์แท้ซาริโอค่ะลิขสิทธิ์แท้ซาริโอมีมอกทุกชิ้นค่ะไม่ใช่ของสำเพ็งไม่ใช่ของไก่กาไม่ใช่ของบิดเบี้ยวสกีสเกลของหน้าตรงเป๊ะทุกตัว ดังคำโบราณกล่าวเอาไว้ว่า กระเป๋าหน้าท้องสามารถใส่ลูกน้อยได้ ยังสามารถใส่ใจได้แต่มองใส่มองได้ทั้งปลาใส่ใจอ้ายหนีนะจะพาไปกินแกงหน่อไม้ราคา ให้คุณลูกค้านะเจ็ดสิบบาทค่ะไป เจ็ดสิบบาทค่ะ สีเข้มค่ะ สีเข้มค่ะสี่สิบเจ็ดค่ะสีอ่อนค่ะเจ็ดสิบสองค่ะ ใช่ไหมสี่สิบสองค่ะสีเข้มค่ะสี่สิบเจ็ดค่ะสีอ่อนสี่สิบสองค่ะ ง่วง ด่วนเลยค่ะ รอไป นานจังทีละอันสองอัน ทิชชู่เปียกแบดแบดค่ะแล้วก็ปอมปอมค่ะแล้วก็ออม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  cinnamon roll ค่ะไมเมโลดี้ค่ะสี่ลายค่ะขายห้าอันหนึ่งร้อยบาทค่ะสี่ลายขายห้าอันหนึ่งร้อยบาทค่ะสี่สิบแผ่นค่ะอ่ะห้าอันหนึ่งร้อยบาทค่ะทิชชู่เปียกลายลิขสิทธิ์แท้เช่นเดียวกันค่ะทอทหารชอช้างทอทหารชอช้างหนึ่งร้อยบาทค่ะห้าแพ็คค่ะ ห้าแพ็คค่ะอันนี้เชื่อว่าลูกค้าเก่าแดกแน่นอน ได้แดกแน่นอนได้แดกตังลูกค้าเก่าแน่นอนนะคะลูกค้าค่ะทอทหารชอช้างค่ะพิมพ์จับเวลาลูกค้าหนึ่งนาทีค่ะ ทอทหารชอช้างห้าแพ็คคะลายร้อยเดียวค่ะ ทิชชู่แห้งลายลิขสิทธิ์ค่ะ อันนี้ตอบไหมคะได้ค่ะเดี๋ยวคอขึ้นเลยเดี๋ยวนะ ไม่ต้องใส่ราคาค่ะใส่แค่ทอทหารชอช้างค่ะอย่าใส่ราคาค่ะใส่แค่ทอทหารชอช้างค่ะไม่ต้องใส่ราคาค่ะใส่แค่ทอทหารชอช้างค่ะเอามากกว่าหนึ่งเซตให้ใส่ทอทหารชอช้างเท่ากับสองเท่ากับสามเท่ากับสี่เท่ากับห้าให้ใส่ราคาไม่ต้องใส่ราคาค่ะอย่าใส่ราคามาค่ะใส่แค่ทอทหารชอช้างค่ะรับมากกว่าหนึ่งเซตพิมพ์ทอทหารชอช้างเท่ากับสองเท่ากับสามเท่ากับสี่เท่ากับห้าไปแล้วจ้ารองพื้นเบลกอสค่ะ
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสามสิบวินาที
makeup no makeup คุณลูกค้าขาเคล็ดลับความสวยค่ะตัวนี้คุณลูกค้าขาเวลาที่แต่งหน้าแล้วเหมือนไม่แต่งค่ะทาตัวนี้ได้กับทุกสีผิวกันแดด เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะรู้สึกจะขาวกว่าเดิมเล็กน้อยแต่เวลาผ่านไปเพียงห้านาทีสีจะโดนปรับสภาพแล้วผิวจะเหมือนไม่แต่งหน้าแต่เนียนกริบค่ะเป็นกันแดดในตัวค่ะเป็นรองพื้นที่บางเบาแต่งหน้าเหมือนไม่แต่งหน้าจริงๆพิมพ์รับรองตัวนี้คุณลูกค้าถ้าจะรับต้องสั่งที่ Shopee ราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทถ้าเป็นของแท้ถ้าเป็นของปลอมร้อยกว่าบาทเท่านั้นค่ะของเกาหลีแท้แน่นอนใครที่จะเอานะคะพิมพ์บอกได้เลยนะคะลูกค้าเซ็ตหน้าไวมากแต่งหน้าไม่เป็นก็สวยได้ทาแค่รองพื้นทาแป้งเด็กทับได้เลยถ้าแต่งหน้าเป็นจะยิ่งสวยค่ะใครที่จะรับนะคะตัวนี้ห้าสิบมิลลิลิตร ลูกค้าขาลูกค้าขาลูกค้าขาราคาโปรโมชั่นสองร้อยสี่สิบบาทรองพื้นเวลคอร์สค่ะสองร้อยสี่สิบบาทค่ะใครที่จะรับค่ะจากที่เคยซื้อนะคะราคาเจ็ดร้อยห้าสิบพิมพ์เคยขายสามร้อยห้าสิบวันนี้สองร้อยสี่สิบค่ะจัดไป เอ แปดศูนย์ห้าค่ะ เฉพาะเล็กอ่ะลูกค้าขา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  เอ แปดศูนย์ห้า จับเวลาสิบวินาทีค่ะ สิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ bye bye เนี่ยไม่รู้เรื่องต้องเปลี่ยนคนนะ รหัสเฉพาะเล็กขึ้นมาเลยจ้ะ รหัสเฉพาะเล็กขึ้นมาเลยค่ะคุณลูกค้าขาทิชชู่เปียกคนละหนึ่งแพ็คแบบนี้ค่ะทิชชู่เปียกคนละหนึ่งแพ็คแบบนี้เจ๊ขอกรีดหน่อยลูกทิชชู่เปียกคนละหนึ่งแพ็คแบบนี้ตัวอย่างนี้ไหมลูก ตัวอย่างนี้ไหมคะอ่ามามามาโอ้มาได้ไม่ต้องกรีดเนาะอ่ะลูกค้าขาคนละหนึ่งแพ็คแบบนี้นะคะในแพ็คนะคะยี่สิบแผ่นตัวนี้เป็นบาร์บี้ ตัวนี้เป็นบาร์บี้คุณลูกค้าขา ข้างในยี่สิบแผ่นดึงออกมาทิชชู่เปียกนะคะแล้วก็กลิ่นหอมมากเด็กๆน้องๆหนูๆนะคะที่จะต้องออกไปไหนหรือว่าต้องการพกแล้วไม่ชอบจะใช้ทิชชู่ให้หลอกใช้ตัวนี้เลยค่ะคุณลูกค้าผู้หญิงคุณลูกค้าผู้ชายซื้อให้ครอบครัวได้เลยค่ะทิชชู่เปียกพกไว้ติดรถกลิ่นหอมมากมีคุณภาพสูงแล้วก็ลิขสิทธิ์แท้ของดีจริงๆตัวนี้ทอทหารชอช้างสามทอทหารชอช้างสาม หนึ่งร้อยยี่สิบแผ่นค่ะยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบแผ่นคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาเลือกสีไม่ได้พิมพ์ริพายส่งให้ค่ะหนึ่งแพ็คหก หนึ่งแพ็คหกถุงหนึ่งร้อยยี่สิบแผ่นเก้าสิบห้าบาทค่ะ ทอทหารชอช้างสามค่ะ ทอทหารชอช้างสามค่ะดูซิทิชชู่เปียกร้านทุกอย่างยี่สิบอย่างมึง กับทิชชู่เปียกบาร์บี้อย่างกูพี่เต้เขาจะมองใคร ทอทหารชอช้างสามค่ะใครเอาหนึ่งถุงทอทหารชอช้างสามใครเอาสองถุงทอทหารชอช้างสามเท่ากับสองใครเอาสามถุงทอทหารชอช้างสามเท่ากับสามเท่ากับสี่เท่ากับห้าเท่ากับหกค่ะใครเอาถุงเดียวพิมพ์ทอทหารชอช้างสามค่ะใครเอาสองถุงพิมพ์เท่ากับสองพิมพ์เท่ากับสามเท่ากับสี่เท่ากับห้าลำดับต่อไปนี้นับจับเวลาค่ะ สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ ครีมคูเวตค่ะคุณ ลูกค้าขาครีมคูเวตค่ะครีมคูเวตค่ะ A เก้าเก้าห้า ค่ะ เค เค หนึ่งศูนย์ นะเมื่อกี้พูดเฉยๆค่ะ เมื่อกี้ละเมอค่ะ เป็นคนละเมอชอบละเมอตอนตีหนึ่งคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขา เค เค หนึ่งศูนย์ ราคาที่ขายค่ะ จำไม่ได้กูจำไม่ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบค่ะครีมคูเวตระบบซูมเข้าไปที่อย.ชัดๆลูก อะไร มึงชอบทำให้กูเสียสมาธิ ใต้ตูดขวดมีเลขที่จดแจ้งเรียบร้อยค่ะตรวจหาสารทุกรอบค่ะลูกค้าขาของเราปลอดภัยและใช้ดีจริงๆครีมคูเวตของเราเป็นของดีมีมาตรฐานไม่ใช่ของปลอมไม่ใช่ของผลิตไทยเป็นของนำเข้าจากประเทศคูเวตแล้วได้รับการรับรองจากองค์การสหประชาชาติของโลกทวีปเอเชียแปซิฟิกอุกดุมกุ๋ยกุ๋ยดุมดุกอุสุมากุกกุ๋ยกุ๋ย ชื่อโครงการค่ะ เค เค หนึ่งศูนย์ ค่ะ ครีมคูเวตของเราตัวนี้เป็นครีมที่รักษาฝ้ารักษากระรักษารอยแดงรอยดำบนใบหน้าเป็นครีมโคตรพ่อโคตรแม่ครีมเป็นครีมราชินีของครีมเป็นครีมที่คุณลูกค้าเนี่ยจะต้องไม่เคยประสบพบเจอมาก่อนและไม่อยากให้ทาไม่อยากให้ลูกค้าเนี่ยทาก่อนแต่งหน้าด้วยเพราะว่ามันจะเยอะมันหนักมันแน่นครีมมันเป็นต้นแบบของครีมหมอจุฬาเลยค่ะหมอจุฬาเลิกทำไปแล้วค่ะนะคะเนื่องจากตรวจเจอสารแต่ตัวนี้นะคะพิมพ์ตรวจหาสารตลอดนะคะสองปีที่แล้วพิมพ์เคยขายนะคะแล้วขายดีมากนะคะขายดีมากขายตัวนี้กับยาลดความอ้วนสองตัวเท่านั้นพิมพ์ขายดีมากแต่ว่าเลิกขายไปเพราะว่าลูกค้าเชื่อไหมพิมพ์ขอเลขที่จดแจ้งไม่ได้เมื่อขายดีแล้วโดนตรวจสอบขายดีแล้วลูกค้ามาจับผิดเยอะๆบอกว่าคุณพิมพ์ขายได้เหรอครีมตัวนี้อันตรายนะ มันผิดนะมันไม่มีเลขที่จดแจ้งนะมันตรวจสารหรือยังมันมีประหลอดหรือเปล่ามันนู่นมันนี่แล้วกูเลิกขายเลยจนกระทั่งวันนี้ผ่านไปเวลาปีกว่าๆเกือบสองปีกลับมาขายใหม่เพราะถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วใครที่เคยใช้ใครที่บอกว่ามันใช้แล้วดีเรียนเชิญค่ะร้านพิมพ์เท่านั้นที่เดียวที่ถูกต้องตามกฎหมายที่อื่นไม่มีนะคะเลขที่ถ้าไม่มีตีปลอมเลยค่ะลูกค้าค่ะเนื้อครีมเป็นข้นๆมีน้ำมันอยู่ข้างบนให้ลูกค้าเอาไว้ที่ฟันกวนๆและตู้เย็นทิ้งไว้ใช้ได้ปกติเลยค่ะสารสกัดจากธรรมชาติต้นไม้จากประเทศคูเวตที่บ้านเราไม่มีเด็ดขาดค่ะใครจะเอาเอาเลยค่ะสิวสดสิวที่แห้งแล้วหน้าที่ทิ้งรอยด่างรอยแดงรอยดำไว้หน้าที่ไม่กระชับหน้าที่ไม่เรียบเนียนให้เอาครีมคูเวตค่ะ เค เค หนึ่งศูนย์ นับถอยหลัง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ณช่วงเวลาลำดับต่อจากนี้ไป ได้ครับไอ้ผมอยู่ในกระปุก แต่มันขึ้นเครดิตกันไม่ได้นะ สเปรย์แอลกอฮอล์หนึ่งร้อย มิลลิลิตร กับสเปรย์แอลกอฮอล์ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะลูกค้าแพ็คไปให้แบบนี้ค่ะคิตตี้ก็คิตตี้ค่ะเอ่ออันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ แอเรียลอันนี้เขาเรียกว่าอะไร มิกกี้เมาส์อันนี้เขาเรียกว่าคิตตี้ไปหมดแล้วที่สมองอันนี้เขาเรียกว่าอะไรปอมปอมบูเรเนียนใครที่จะเอานะคะคละลายไปให้นะคะหนึ่งเซตนะคะเก้าสิบบาทค่ะ M I X L รหัสทดลองความฉลาดของลูกค้าค่ะ M I X L ค่ะ M I X L ค่ะหนึ่งชิ้นเก้าสิบบาทค่ะหนึ่งชิ้นเก้าสิบบาทเด็กๆพกน่ารักลูกลูกค้าลูกสาวลูกชายพกน่ารักผู้ใหญ่พกน่ารักลูกชายใช้ตัวนี้เลยค่ะ น่ารักไป ได้ค่ะ แยกย้ายกันไปเติบโตนะเด็กๆ